ทุกยุคทุกสมัยต่างก็สนใจนะคะว่าวิญญาณหนัก ยี่สิบเอ็ด กรัมจริงหรือไม่ตามที่แพทย์สหรัฐอเมริกาทดลองกับคนตายค่ะ มาฟังตรงนี้กันชัดๆนะคะ ซึ่งสำหรับเรื่องนี้ล่าสุด ดอกเตอร์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ ท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาและคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้ออกมาให้ความรู้ผ่านทาง เฟซบุ๊ก เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ในประเด็นข้างต้นนะคะ โดยบอกอย่างชัดเจนค่ะว่าการทดลองวิญญาณมีน้ำหนัก ยี่สิบเอ็ด กรัมไม่ได้น่าเชื่ออะไรครับนะคะ ซึ่งเรื่องนี้นับว่าเป็นตัวอย่างของวิทยาศาสตร์เทียมที่เก่ามากแล้วค่ะ ตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีก่อนกันเลยทีเดียว เพราะถึงแม้ว่าจะมีการวัดน้ำหนักที่เปลี่ยนไปของคนไข้ในจังหวะที่เสียชีวิตไปถึง หก คนก็จริง แต่ก็มีแค่คนเดียวที่มีน้ำหนักลดลง ยี่สิบเอ็ด กรัมดังที่ว่า และก็ไม่ได้มีการทำการทดลองซ้ำเพิ่มจำนวนตัวอย่างแต่อย่างไรค่ะ วิธีการวัดก็ไม่ค่อยแม่นยำหน่อยนะคะ จึงนับได้ว่าการทดลองนี้ไม่ได้น่าเชื่อถืออะไรในทางวิทยาศาสตร์ แต่กลับมีหลายคนก็สนใจและก็เชื่อตามกันว่าวิญญาณนั้นมีน้ำหนัก ยี่สิบเอ็ด กรัมค่ะ พร้อมทั้งยกข้อมูลจากวิกิพีเดียมาสรุปให้ได้ฟังกันชัดๆอีกครั้งดังนี้ค่ะ ในปีคศหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง นายแพทย์ดันแคนแมคดูการ จากเมืองฮาวเวอร์ฮิลล์ แมส แมสซาชูเซตส์นะคะ ท่านก็ที่อเมริกานะคะ อยากจะทดลองทางวิทยาศาสตร์ว่าวิญญาณมีน้ำหนักหรือไม่ ก็เลยเลือกคนไข้ หก คนที่อยู่ในบ้านพักคนป่วย และก็ใกล้เสียชีวิต ซึ่ง สี่ คนนั้นเป็นโรควัณโรค หนึ่ง คนเป็นโรคเบาหวาน แล้วก็อีกคนไม่ได้ระบุว่าเป็นโรคอะไรนะคะ เขาก็เน้นเลือกผู้ป่วยที่สภาพร่างกายอ่อนเพลียมาก เพื่อที่จะได้ไม่ขยับตัวในระหว่างที่เสียชีวิต จะได้ชั่งน้ำหนักได้อย่างแม่นยำนะคะ เมื่อพบว่าผู้ป่วยดังกล่าวใกล้จะเสียชีวิตก็จะถูกยกไปทั้งเตียงนะคะ เอาไปขึ้นตาชั่งโรงงานที่มีความไวในระดับ สองต่อสิบ ออนซ์หรือ ห้าจุดหก กรัม นอกจากนี้เขาก็ยังเชื่ออีกด้วยค่ะว่ามีแค่คนเท่านั้นที่มีวิญญาณ แต่พวกสัตว์ไม่มีวิญญาณนะคะ ก็เลยทำการทดลองชั่งน้ำหนักที่เปลี่ยนแปลงไปหลังตายของสุนัขอีก สิบห้า ตัวนะคะ โดยเชื่อกันว่าเขาใช้วิธีการวางยาพิษพวกมันก่อน ซึ่งเป็นน้องหมาที่สุขภาพดีนะคะ ไม่ใช่หมาป่วยหรือว่าใกล้ตายนะคะ ที่นำมาใช้ในการทดลองครั้งนี้สำหรับผลที่ได้มีคนไข้คนหนึ่งที่น้ำหนักลดลงตอนตาย แต่น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นกลับมาเท่าเดิม แล้วก็มีสองคนที่น้ำหนักลดลง แต่ไม่กี่นาทีหลังจากนั้นก็เพิ่มขึ้นจนมากกว่าเดิมอีกนะคะ มีแค่คนเดียวที่น้ำหนักลดลง สามในสี่ ออนซ์หรือ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม กรัม ส่วนอีกสองคนนั้นเขาไม่เอาผลมารายงานโดยบอกว่าเครื่องชั่งไม่ได้ปรับจูนให้ละเอียดพอให้ทันกับตอนที่คนไข้กำลังเสียชีวิตค่ะ ในขณะที่ไม่มีสุนัขตัวไหนเลยใน สิบห้า ตัวที่น้ำหนักลดลงหลังจากตาย การทดลองในปี หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง นี้ก็ได้ถูกตีพิมพ์เผยแพร่ในปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด ในวารสารวิชาการของสมาคมการแพทย์อเมริกันจามาเป็นวารสารทางการแพทย์ตรวจสอบโดยผู้ชำนาญในระดับเดียวกันพิมพ์ สี่สิบแปด ครั้งต่อปีนะคะ โดยเขาเชื่อว่าผลการทดลองที่ได้นั้นบอกว่าวิญญาณของมนุษย์น่าจะมีน้ำหนัก และระบุในรายงานว่าการทดลองนี้ควรที่จะถูกทำซ้ำอีกหลายๆครั้งก่อนที่จะสรุปยืนยันผลได้ แล้วก็ในปีคศหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง หนังสือพิมพ์ The New York Times ซึ่งเคยลงบทความเกี่ยวกับการทดลองของแม็กดัน เอ่อ แม็กดูการนะคะ ในปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด มาเลย ก็ได้รายงานอีกว่าเขาตั้งใจทำการทดลองถ่ายรูปวิญญาณออกจากร่างนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีการทดลองอะไรเกิดขึ้นอีก รวมถึงเรื่องของการทดลองชั่งน้ำหนักวิญญาณซ้ำ และสุดท้ายเขาก็เสียชีวิตในปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ ค่ะหลังจากการตีพิมพ์ผลการทดลองชั่งน้ำหนักวิญญาณในวารสารอเมริกัน Medicine นะคะ ลงไปแล้วเนี่ยก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาอย่างมากว่าน่าเชื่อถือแค่ไหน และโดยรวมแล้วก็ไม่ได้เป็นที่ยอมรับของวงการวิทยาศาสตร์ รวมถึงถูกกล่าวหาด้วยว่าเป็นการทดลองที่ผิดพลาด การชั่งน้ำหนักที่ไม่แม่นยำ มีจำนวนตัวอย่างน้อยเกินไป แล้วก็เลือกเสนอผลการทดลองตามใจตนเองจากที่เน้นเสนอผลไปที่ผู้ป่วยเพียงแค่คนเดียวที่มีน้ำหนักลดลงตามสมมติฐานของเขา รวมไปถึงการวางยาพิษสุนัขนะคะ ที่ยังคงมีสุภาพ สุขภาพดีไปอีกถึง สิบห้า ตัว ทั้งนี้เคยมีคนที่พยายามทำการทดลองตามแบบนี้ด้วยนะคะ โดยในเดือนธันวาคมของปีคศสองพันหนึ่ง นักฟิสิกส์นะคะ ก็ได้มีการตีพิมพ์ในวารสารวิชาการเหมือนกันว่าเขาได้ทดลองชั่งน้ำหนักของสัตว์ใกล้ตาย คือชั่งน้ำหนักของแกะตัวผู้หนึ่งตัว แกะตัวเมียเจ็ดตัว ลูกแกะสามตัว แล้วก็แพะหนึ่งตัว พบว่ามีอยู่เจ็ดตัวที่น้ำหนักเปลี่ยนไปตอนที่พวกมันตาย แต่ไม่ได้ลดลงกลับกลายเป็นเพิ่มขึ้น สิบแปดถึงเจ็ดร้อยแปดสิบ กรัม แล้วก็ลดลงมาจนกลับมาเท่ากับน้ำหนักเดิมนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องของผลการวิจัยนะคะ ซึ่งคงได้บทสรุปแล้วนะคะ ฟังมาถึงตรงนี้ว่าไม่มีความน่าเชื่อถือนะคะ สำหรับเรื่องของวิญญาณว่ามีน้ำหนัก ยี่สิบเอ็ด กรัมจริงหรือไม่ ขอบคุณนะคะ ฝากส่งกำลังใจให้ทีมงานผู้ผลิตของเราด้วยค่ะ โดยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์มาได้เลย เจอกันคลิปหน้า วันนี้ไก่ Yaowanut ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ